ผีรักทุกนาเธอครับ
ฮะ
ผีรักทุกนาเธอไง
ผีรักทุกนาเธอเผลอรักทุกที เผลอรักเธอทุกนาทีเหรอ ไอเออใช่อะไรอ่ะ
พี่คนด้านหลังเขาลุ้นว่าแบบพี่จะแปลถูกไหม
ไม่รู้
ผีรักทุกนาเธอเผลอรักทุกนาที ผีอะไรผีอะไร
ฮะ
ผีคุณอะจะเป็นผีอะไร
ผีในห้องเธอ
เผลอในห้องทีอะไรอ่ะ
มันไม่ต้องห่วงครับ ก็ผีในห้องเธอไง เพราะว่าเราจะปกป้องคุ้มครองเธอเอง
เป็นเจ้าที่
จะแต่งยังไงอ่ะ ก็แต่งอย่างนี้ไง
อ๋อก็คือใกล้จะวันฮาโลวีนแล้ว
ใช่เฮ้ยตื่นเต้นกับฮาโลวีนอยู่นะเอาจริง ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วจริง
เพราะพวกเราไม่ค่อยอยู่ไงพี่เขาก็ไม่ค่อยเจอพวกเราไง
ครับผม
เนาะสาธุครับพี่
ถ้าให้แต่งเป็นผีใช่ไหม อยากเป็นแดคูล่า
อุ้ย
เพราะมันแต่งง่ายสุดแล้วมัน ผีแดคูล่าผ้าคลุมดำแล้วก็ใส่เขี้ยวปลอมฟันปลอมอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมคุณเล่นง่ายจังเลยอ่ะอยากเป็นผี
จะเล่นมุกก็ไม่ได้อย่า เราไม่ได้ ถ้าใหญ่เราเล่นไม่ได้ไง คิดอยู่ผีอะไรเดียวเขาเป็นอะไรนะแดคูล่าแดคูล่าเป็นผีฝรั่ง ยากจังเลยอ่ะมีผีอะไรบ้างอ่ะ
เป็นซอมบี้แล้วกัน
เป็นซอมบี้
เออซอมบี้แบบ เราอยากเล่นแบบเอาจริงนะผมรู้สึกว่าคนที่เล่นเป็นซอมบี้เนี่ย เก่งนะ
แล้วก็เลยอยากแต่งเป็นผีซอมบี้บ้าง
อยากรู้ว่าคนที่แบบเดินแบบไร้วิญญาณแบบไร้แบบเขารู้สึกเป็นยังไงอะไรเงี้ยเออ ไม่ คือไอ้ไดคูล่ายังพอน่าสนใจนะพอแบบมันดูเท่ไง อุ้ยมันต้องแบบ makeup แบบเหมือนเป็นแบบฟันทะลุอะไรอย่างเงี้ยให้มันเป็นเรื่องๆผมรู้สึกว่าแต่มันน่าสนุกนะถ้ามันมีคนแต่งด้วยก็น่าสนใจ สัก10-20 คนอะไรเงี้ย2 คนก็น้อยไปอ่ะ
ถ้าแต่งแล้วได้ตังค์แล้วก็โอเค
ก็ดีนะน่าสนใจนะ
ครับ
ก็ของผมนะครับ ถ้าเป็นผีผมอยากเป็นผีกระสือ เพราะว่าจะได้เห็นหัวใจของผมชัดๆ ชัดปะ
ชัดเลย
ชัดเลย
เห็นไส้ด้วย
เห็นไส้ด้วย
เห็นไส้เห็นพุงเลย
ครับ
ส่วนผมก็อยากเป็นผีไม่ได้รักเจ้าผีรักแต่น้อง
อันนี้บอกเลยคิดไม่ทัน
ใช่
อันนี้คิด
ไม่รู้จักเหรอ
ไม่รู้
ไม่รู้จัก เดี๋ยวแท็กออฟโรดไปให้ดูด้วยนะว่าผีไม่ได้รักเจ้าผีรักแต่น้องคืออะไรอ่ะ
คืออะไรใครรู้บ้าง ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหรอ อาจารย์เขาชื่ออะไรล่มไม้ไง
ผีไม่ได้ดักเจ้าผีไม่ได้ดักเจ้าผี ไม่ได้ดักเจ้า โอ้ผีดักแต่น้อง
ร่มไม้
ที่เขาชอบร้องบนไดโนเสาร์อ่ะ
บนไดโนเสาร์
ตายไม่มีใครรู้จักเอาเป็นว่าลองไปหาดูนะครับ
ครับ
มิจะแต่งเป็น ผีในแบบ Spirit Away อะครับในการ์ตูนของสตูดิโอจิบิเคยดูปะที่แบบว่า เป็นหน้าขาวๆแล้วก็ตรงนี้ม่วงๆเออนั่นแหละใช่พี่ต่อ
พี่เหรอพี่อยากแต่งเป็น ปีศาจฟักทองอะคือแบบตัวที่แบบฟักทองหัวใหญ่ๆผมว่ามันเท่นะ
ทำไมอ่ะไม่เป็นปีศาจกระเบน
ฮะทำไมต้องกระเบนอ่ะ
ไม่เพราะว่าพี่พี่ในสตูดิโออะครับจะบอกว่าพี่ต่อหน้าเหมือนปลากระเบน
คือคำชม
ใช่เป็นคำชมน่ารักอะไรเออ
คุณได้ปะอันนี้อยากได้จริงจังหรือไม่จริงจังครับ
เขาถามว่าคุณ
ไม่จริงจังเหรอ
ผมไป
ผมอยากพาไป ออฟฟิศดูมันดิ <laughs> เราเลย
ทำไมนะ
ไม่มันแบบทุกอย่างมันแบบ น่าค้นหาน่าลึกลับอย่างงี้ แบบวันนี้แต่งหน้าอยู่เอ้ยใครเอาไม่จริงจังไงไม่จริงจังไงก็แบบอยากพาไปดูบ้านดูมันดีครับผมเพราะว่าจริงๆแต่ละคนมาก็เหมือนจะเฮฮาปา จิ้งจก
ไหวไหม
มันไม่น่ากลัวแต่มันแบบ มันมีอะไรตื่นเต้นตลอดเวลา
มีอะไรตื่นเต้นตลอดเวลา
เจมส์
ครับผมก็ถ้าเผื่อ อยากที่จะไปสถานที่น่ากลัวมากที่สุดหรอ ก็น่าจะเป็น เป็นวัดตอนกลางคืนแล้วกัน ใช่ปะเอ้ยมันน่าสนุกนะ
เคยไปนะเคยไปตอนกลางคืนนะเคยไปปะ
ไม่เคย
งานวัดไงงานลอยกระทงก็เคยไป <laughs> งานลอยกระทงเราก็ไปวัด
ไม่แบบว่าแบบไปวัดแบบว่าไปล่าท้าผีอะไร
ล่าท้าผีมโหระพาปากมาท้าผีไว้เนี่ย
หนังอะไรอ่ะ โอ้พูดเลยพูดเลยโอเคครับผมประมาณนั้น
ครับ
ที่มันน่ากลัว
กูคงพาไปบ้านผีสิงแล้วกันเออเพราะว่ามันน่ากลัวแต่ว่ามันไปได้ไงเราจะไม่ไปบ้านร้างหรือบ้านอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันแบบเราไม่รู้ว่าสุดท้ายเขาจะตามเรามาหรือเปล่าก็เลยแบบไปบ้านผีสิง
อันนี้คือจริงจังได้ใช่ป่ะ
แล้วแต่เราเออ
มันมีอยู่ที่หนึ่งที่เมืองเอกโอ้เมืองเอกเนี่ยเขาบอกเลยบอกเป็นถิ่นบ้านผีอะไรเงี้ยแต่ว่าจะมีคอนโดเมืองเอกที่แบบว่าจะมีแบบว่าชั้นหนึ่งที่เป็นแบบศาลพระภูมิตั้งอยู่ในชั้นตรงในลิฟต์แถวลิฟต์อะไรเงี้ย พาไปสำรวจหน่อยอะไรเงี้ยเออ ไม่เคยแถวนั้นเมื่อก่อนอยู่แถวนั้นไง ไม่เคยหรอกก็นี่ไงไป
ที่ที่น่ากลัวที่สุดเหรอครับ พาไปที่ไหนอะ คิดออกไหม
พี่คิดไม่ออกเพราะว่าต่อให้ที่ไหนน่ากลัวถ้าพี่พาไปมันก็ไม่น่ากลัวหรอก แข็งแรง
ถ้าที่ที่ไหนที่น่ากลัวเหรอครับ ก็คงแบบ น่าจะเป็นปากเหว
อุ้ยทำไมอ่ะ
เออเราจะได้แบบว่าช่วยกันแบบว่าเพราะเราก็แบบเหมือนแบบไปแบบช่วยกันแบบดึงออกมาไม่ให้ลงไปปากเหวไง
แล้วเราจะไปปากเหวทำไมอ่ะ
ฮะ
แล้วเราจะไปปากเหวทำไม
เออแล้วไปทำไมวะ
อ๋อผมคิดออกแล้วผมกลัวที่สุดก็คือ
คือผมไม่รู้อ่ะ
พี่กลัวห้องแมลงสาบ
เพราะแมลงสาบ
ใช่อ๋อที่เขาอุตส่าห์ชงมาให้ที่ที่ไม่มีเธอ
ที่ที่ไม่มีเธอ
เป็นที่ที่ฉันไม่เหลือใคร
จริง เราก็
อ๋อมันไม่เกี่ยวกับผีด้วยใช่ป่ะ
ไม่เกี่ยวกับผีด้วย ที่ที่น่ากลัวที่สุดเหรอ โอ้ยากเลยอ่ะ
ที่เธอไม่รักแล้วกัน
เออ
กลัวสิครับ เพราะว่าผมอาจจะเศร้า มันทำให้เกิดมวลพลังที่อาจจะรวมกัน แล้ววิญญาณเนี่ยเห็นเขาก็จะ
ฮะ อันนี้ก็ออกไปเชื่อมกันได้
นี่ไงมาแล้ว
มาแล้ว
มึงว่าแฟนคลับที่เขารู้จักเราจะตกใจว่า
จริงว่าแบบเป็นอะไร โอ้โหเราตอบไม่ถูกเหมือนกันถ้าแบบที่ที่น่ากลัวที่สุดเหรอ
ไม่มีอะครับถ้าไปด้วยกันที่ไหนก็ไม่กลัวครับ
ไม่มี
ก็ถ้าพาไปได้ก็อยากจะพาไปแบบสวนบ้านผีสิงอะไรอย่างเงี้ยลิบลี่ที่พัทยาไงครับเพราะนี่เคยเข้าไปแล้วหลับตาเกือบตลอดทางก็เลย จะมีเพื่อนไปก็น่าจะอุ่นใจขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นผมนะครับผมอยากพาไป เดินป่าตอนกลางคืนครับ ของจริงเลยไงเราต้องแบบอยากรู้อะไรเงี้ย เพราะเราไม่มีทาง
หมายถึงไปนำทางเขา
ไปหลงทางด้วยกัน
ดีสุดยอดไปเลย พากันไป
ใช่